พลอย เราคิดว่าเราจะเปิดร้านขนมเองอะนะ พอดีว่าย่านนี้ไม่มีร้านขนมเลยอะเราต้องไปได้แน่
อืม ก็ดีนะ แล้วจะกู้เท่าไหร่อ่ะ
ก็สองแสนอะกู้ที่ธนาคารอะแต่ว่ามันต้องมีคนค้ำประกันอะ
อืม
เองช่วยเราได้ไหม
คือเราอยากช่วยนะแต่แบบเราขอคิดดูก่อนได้ปะ
ได้
พลอยแน่ใจเหรอว่าจะค้ำประกันให้เมย์ถ้าเขาจ่ายไม่ไหวเราต้องเป็นคนจ่ายแทนนะ
เรารู้ แต่เมย์เป็นเพื่อนเรานะก้อยคิดว่าเมย์จะทำได้ปะ
เรื่องความฝันมันก็ดีนะ แต่เรื่องเงินมันต้องคิดเยอะๆหน่อยพลอยรู้ใช่ไหมถ้าเมย์มีปัญหาเราต้องจ่ายแทนนะ
พลอยแม่ได้ยินว่าได้ว่าลูกไปกู้เงินค้ำประกันให้คนอื่น ใช่ไหม
ค่ะ
นี่ลูกคิดดีหรือยังฮะมันค้ำประกันให้ลูกเพิ่งเริ่มทำงานนะไม่ได้มีเงินเก็บทีนะ แล้วถ้าเพื่อนมีปัญหาทำไง
แม่แต่เมย์เขาเป็นเพื่อนหนูแล้วแบบ มันตั้งใจจริงๆนะแม่
ความตั้งใจอย่างเดียวมันไม่พอหรอกนะ มันต้องมีประสบการณ์ แล้วแล้วงานเนี่ยมันเสี่ยงด้วยนะเข้าใจไหม
คุณพลอยทราบใช่ไหมคะว่าการค้ำประกันนี้ถ้าหากคุณเมย์ไม่จ่ายคุณพลอยต้องรับผิดชอบนะคะ
ค่ะดิฉันพอทราบค่ะ
ค่ะ เงินกู้สองแสนนะคะผ่อนระยะเวลา 24 เดือน เดือนละ 9,000 บาทนะคะ
โอเคค่ะ ดิฉันวางแผนธุรกิจเรียบร้อยแล้วไม่มีปัญหาแน่นอนค่ะ
ค่ะ นี่สัญญาค่ะ
นี่นะคะ
ค่ะเซ็นค่ะ
อืมเราต้องเซ็นสัญญาใหม่เลยนะลายเซ็นยังไงแล้วนะอ๋อเรียบร้อยค่ะ
เอ้ยเอ้ยให้คนค้ำเซ็นด้วยค่ะ
อ๋อเหรอคะ
ค่ะโอ้ลายเซ็นสวยมาก เออนี่ค่ะเช็ค
ขอบคุณค่ะ อืมของดีนะเนี่ย
อีเมย์ไหน
ไฟเหี่ยวมาแล้วเหรอ เอกสารมาค่ะ
ฮัลโหลเมย์
ฮัลโหล
คือแบบ เมย์เมย์ไม่ได้จ่ายเงินธนาคารหรอ
อ้าวอ้าวก็ใช่ เอาทำไมหรอ
ก็มันมาทวงหนี้แล้วเนี่ยเมย์แล้วไหนเมย์บอกเมย์จะรับผิดชอบไง
ก็แบบว่าธุรกิจมันไม่ค่อยดีอ่ะ
เมย์มามาคุยกับเราหน่อยได้ป่ะ
เออก็ก็ได้ ก็ได้ เดี๋ยวไปหา
เร็วๆนะเมย์
โอเค
เออ
เราจะไปแล้ว
เมย์เอกสารทวงหนี้อ่ะ เมย์ไม่ได้จ่ายมาสองเดือนแล้วเหรอ
ก็ก็มันทำยังไงได้อะเราธุรกิจมันไปไม่ดีเลยอะมันไม่ได้สวยอะมันแบบมันยังไงไม่รู้อะเพื่อน
เมย์นี่มันไม่ใช่เรื่องเล่นๆนะ ไหนบอกว่าจะรับผิดชอบเองไง
ขอโทษ ขอโทษเพื่อนเรารับผิดชอบแล้วแต่ว่า แต่ว่ามันมันไม่รอดจริงๆนะเพื่อนธุรกิจแบบเราจะขายเราจะขายอุปกรณ์ทุกอย่างขายทุกอย่างแล้วก็มาปลดหนี้ให้ได้เลยเพื่อนเราสัญญา
พูดอะมันได้แต่ว่า เมย์อะงั้นครั้งนี้เราจะช่วยไปก่อนนะ
โอเคขอบคุณมากเพื่อน เพื่อนช่วยเราจริงๆนะใช่ไหมเพื่อน เพื่อนช่วยเราจริงๆนะแต่เพื่อนเราเครียดมากเลยตอนเนี้ยธุรกิจไปไม่รอดจริงๆนะเพื่อน
โอเคโอเคใจเย็นก่อน
เพื่อน
เดี๋ยวเราช่วยไปครึ่งหนึ่งแล้วอีกครึ่งหนึ่งเมย์หามาจัดการเองนะ
หมดแล้วแม่เหรอขอโทษนะพี่โวยขอโทษ
เห็นไหมพลอยเราบอกเธอแล้วใช่ไหม
พลอยลูกต้องจัดการเรื่องนี้ อย่าให้มันลุกลามไปมากกว่านี้เข้าใจปะ
ครับแม่
สวัสดีค่ะคุณแม่ค่ะ
บทสรุปนะคะ การค้ำประกันเป็นเรื่องที่ต้องพิจารณาอย่างรอบคอบนะคะ อาจจะส่งผลกระทบต่อความสัมพันธ์และความมั่นคงทางการเงินของคุณได้ การศึกษาเงื่อนไขให้ละเอียดและมั่นใจผู้กู้มีความสามารถในการรับผิดชอบหนี้สินเพื่อป้องกันปัญหาที่เกิดขึ้นในอนาคตได้หรือไม่ค่ะขอบคุณค่ะ ด้วยความห่วงใยจากธนาคารจูเหว่ง ถ้าคุณไม่จ่ายเหว่งกว่าเดิมนะคะ